ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะข้ามเพศมาเป็นผู้ชายได้รู้ถึงข้อเสียต่างๆของการเป็นผู้ชายข้ามเพศ แล้วก็อยากจะมาให้สังคมได้เรียนรู้กับผู้ชายข้ามเพศอย่างเรามากขึ้น สวัสดีครับ ผม mefoy Transgender นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อเสียของการเป็นผู้ชายข้ามเพศนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอแล้วรู้สึกอึดอัดกระอักกระอ่วนใจนะครับ ข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของสิวและผมบาง เมื่อก่อนที่ก่อนจะเทคฮอร์โมนคือผมจะไม่ได้ผมบางจนเห็นหนังศีรษะขนาดนี้ แต่หลังจากเทคฮอร์โมนมาได้ระยะหนึ่งประมาณเข้าปีที่สองปีที่สามผมเริ่มร่วง เริ่มหลุด เริ่ม เริ่มบางจนเห็นหนังศีรษะ แล้วมันก็เริ่มยิ่งหนักยิ่งหนักขึ้นทุกวัน มันเริ่มบางลงบางลงขึ้นทุกวัน จนแบบ บางทีมันก็ทำให้เราแบบเสีย self เหมือนกัน มันทำให้บุคลิกภาพเราก็เสียไปด้วยนะครับ อันนี้ในเรื่องของเรื่องสิวผมจะไม่ค่อยได้เจอมาก อ่า เนี่ยประมาณนี้ สิวที่มีก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของสิวแล้วก็ผมร่วงผมบางอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของแต่ละคนด้วยนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ว่าจะเทคฮอร์โมนแล้วก็จะเป็นเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับพันธุกรรม ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วย แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นในเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก เพราะว่าฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยมันมีส่วนที่จะทำให้ ผมร่วงหัวล้านอยู่แล้วนะครับ ข้อเสียของการเป็นผู้ชายข้ามเพศอย่างหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าอึดอัดมากและเป็นเรื่องที่กระอักกระอ่วนใจมากก็คือการต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะนะครับ ร่างกายเราเปลี่ยนมาเป็นผู้ชายการที่เราจะต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะคือมันเป็นเรื่องลำบากอย่างหนึ่งตั้งแต่เกิดนะเราต้องเข้าห้องน้ำผู้หญิงมาตั้งแต่เกิด แล้ววันหนึ่งร่างกายเราเริ่มปรับเปลี่ยนไปเป็นผู้ชายเริ่มมีหนวดมีโครงหน้าเหมือนผู้ชาย การที่เราจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงเหมือนเดิมมันเริ่มทำไม่ได้แล้ว แรกๆเลยคือผมไม่รู้หรอกว่าเราอะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนผู้ชายหรือยัง จนเราโดนไล่ออกจากห้องน้ำอยู่ประมาณ สามสี่ รอบเนาะ ส่วนใหญ่ที่จะมาไล่เราออกก็จะเป็นพวกป้าแม่บ้าน พวกพนักงานทำความสะอาด เขาเริ่มจะมาไล่เราออกแล้ว เฮ้ย ห้องน้ำมันอันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำผู้ชายนะ อันนี้มันเป็นห้องน้ำผู้หญิงอยู่ไปเข้าห้องน้ำฝั่งนู้น หรือว่าบางทีเราเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปแล้ว แล้วมีคนเดินเข้ามาเป็นผู้หญิง เขาจะเริ่มตกใจแล้ว เฮ้ย กูเข้าห้องน้ำผิดเหรอวะ แล้วเออเดินกลับไปดูป้ายใหม่ว่า เฮ้ย นี่ห้องน้ำผู้หญิงหรือห้องน้ำผู้ชาย แล้วมันจะเป็นความที่เราแบบ เฮ้ย กูนั่นแหละเข้าห้องน้ำผิดเอง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเรารู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกันที่เราจะเข้าห้องน้ำผู้หญิง ส่วนถ้าจะให้เราเปลี่ยนไปเข้าห้องน้ำผู้ชาย เราก็ยิ่งอึดอัดเข้าไปใหญ่อีก เพราะเราตั้งแต่เกิดเราไม่เคยเข้าห้องน้ำผู้ชายเลยเนาะ ไม่รู้ว่าการเข้าห้องน้ำผู้ชายนี่ต้องปฏิบัติตัวยังไง แล้วเข้าไปแล้วจะเจอใคร ผมเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่าโดนไล่ออกมาจะเข้าห้องน้ำผู้หญิง แต่โดนไล่ออกมาแล้วจะไปเข้าห้องน้ำผู้ชาย คือเข้าไปแล้วเจอคนรู้จักอย่างเงี้ย เราก็อ่ะเอาละทำตัวไม่ถูกแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็คือช่วงนั้นคือเลิกเข้าห้องน้ำสาธารณะ ก็คือก็มีอยู่ช่วงหนึ่งผมไม่อยากเข้าห้องน้ำสาธารณะเลย เหมือน มันอึดอัดเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าห้องน้ำยังไงดี เข้าห้องน้ำผู้หญิงก็ไม่ได้ เข้าห้องน้ำผู้ชายเราก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจ จนบางทีผม อั้นฉี่อั้นปัสสาวะไม่เข้าห้องน้ำสาธารณะเลยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยผมเริ่มปรับตัวได้แล้ว เพราะผมเทคมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ผมเริ่มปรับตัวในการเข้าห้องน้ำผู้ชายได้มากขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเป็นเรื่องกระอักกระอ่วนใจอยู่ดี แล้วมันจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งถ้าเราเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายแล้วเราเจอเพื่อน เจอคนรู้จัก หรือว่าเจอญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย เราจะทำตัวไม่ถูกเลย เราจะรู้สึกว่า เหมือนช็อก เหมือนสตันไปอะ เฮ้ย ทำไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นความอึดอัดใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ และที่เป็นปัญหาหนักๆเลยก็คือจะเป็นในส่วนของการเวลาที่เราไปคอนเสิร์ต ไปเอ่อตามร้านเหล้าตามผับบาร์อย่างเงี้ย ห้องน้ำผู้ชายมันก็จะแคบและเล็กเนาะ มีไม่กี่ห้อง บางทีบางที่มันก็จะมีแค่ในโถฉี่ที่ไว้สำหรับยืน ไม่มีเอ่อห้องน้ำสำหรับถ่ายหนัก เราก็เข้าไม่ได้แล้ว แล้วถ้าเราจะให้เราไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง เราก็เข้าไม่ได้แล้ว เออ มันเป็นความลำบากอย่างหนึ่งในการที่เราจะไปเที่ยวหรือว่าไปงานคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ผมเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่าต้องไปต่อแถวของฝั่งห้องน้ำผู้ชายนะ ไปคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่ง แล้วแถวห้องน้ำยาวมาก ต่อไปพอ พอถึงคิวแล้ว เราเข้าไป อ้าว ไม่มีห้องน้ำไว้สำหรับถ่ายหนัก ไว้สำหรับที่เราจะเข้าได้อะ เออ ทำไง ก็ต้องเดินออกมา คือแบบว่า โอ้โฮ ปวดฉี่ก็ปวดฉี่ ทีนี้ผมจะทำยังไง มันรู้สึกว่า โอ้ ชีวิตลำบากมากกับการที่เราข้ามเพศมาเป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเอ่อตัวช่วยสำหรับในการเข้าห้องน้ำ ก็จะเป็น เป็นซิลิโคนที่เอ่อคล้ายๆอวัยวะเพศผู้ชายอะเนาะ เอ่อ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีราคาสูง ถ้ายิ่งเหมือนๆเลยก็ ยิ่งแพง แล้วก็การที่จะใช้อะไรพวกเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะสกปรก อ้อ แล้วห้องน้ำผู้ชายอะ เออ ผมว่ามันค่อน ค่อนข้างสกปรกนะ ค่อนข้างสกปรกเลยอะ เออ ถ้าเทียบกับห้องน้ำผู้หญิง คือห้องน้ำผู้ชายคือสกปรกมาก อันนี้ก็เป็นข้อเสียมากๆเลยที่ผมรู้สึกอึดอัดนะครับ มันค่อนข้างที่จะปรับตัวเยอะ แล้วก็ นอกจากเราจะแปลงเพศไปเป็นผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์เลย มี อวัยวะเพศในการเข้าห้องน้ำ เราก็จะรู้สึกว่าเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องปกติแล้ว เริ่มสบายๆชิลๆ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เอ่อแปลงเพศไปเป็นผู้ชายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเข้าห้องน้ำผู้ชาย การเข้าห้องน้ำสถาสาธารณะ มันก็จะเป็นเรื่องลำบากอย่างหนึ่ง กะเป็นเรื่องกระอักกระอ่วนใจอย่างหนึ่งนะครับ การเป็นผู้ชายข้ามเพศนะครับ ก็จะต้องดูแลตัวเองมากกว่าคนปกติทั่วไปขึ้น สอง เท่านะครับ เพราะว่า ผู้ชายข้ามเพศมีการข้ามเพศการเทคฮอร์โมนมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคมากกว่าคนปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เราข้ามเพศหรือเทคฮอร์โมนนะครับมันจะมีติดตามผลโดยการตรวจเลือดการตรวจเลือดของเรานี่ก็จะเป็นตามแพทย์กำหนดนะครับว่าแต่ในในแต่ละเดือนเราจะตรวจอะไรบ้างตรวจการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วผลกระทบที่มีต่อ อวัยวะภายในนะครับในการตรวจเลือดของเราก็จะมีตรวจอะไรบ้างดูอะไรบ้างก็จะมีในเรื่องของความเข้มข้นของเลือดความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงไขมันในเลือดตรวจตับตรวจไตตรวจน้ำตาลตรวจโซเดียม ตรวจเบาหวานตรวจโรคที่เสี่ยงที่จะเป็นหัวใจโรคกระดูกพรุน ตรวจไขมันดีไขมันเลวคอเลสเตอรอลทุกอย่างในร่างกายของเรานะครับแพทย์จะติดตาม follow ตลอดระยะเวลาของการเทคฮอร์โมนตลอดระยะเวลาของการข้ามเพศนะครับเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองทั้งในเรื่องของการกินต้องมีวินัยในการกินในการออกกำลังกายมากกว่าคนปกติเพื่อที่จะไม่ให้ค่าที่ตรวจเลือดของแต่ละเดือนอ่ะมันเกินเกณฑ์ที่กำหนดในเรื่องของการมีวินัยในการกินการออกกำลังกายคือเราต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะเทคฮอร์โมนก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะข้ามเพศเราต้องดูแลตัวเองมาก่อนนะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยที่เราก่อนจะเทคฮอร์โมนคือเราจะต้องมีการตรวจเลือดเนาะว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าที่ไม่สามารถจะเทคฮอร์โมนได้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนเทคฮอร์โมนมีสิทธิ์ที่เราจะไม่สามารถที่จะเทคฮอร์โมนได้นะครับถ้าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคใดโรคหนึ่งถ้าสำหรับใครที่ ชอบความสบายอยากกินอะไรก็ได้ใช้ชีวิต ชิลๆอยากกินอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องดูแลตัวเองมากไม่ต้อง fix ว่าเดือนนี้เราจะกินได้แค่นี้แค่ไหน มีข้อจำกัดในการกินมากเท่าไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำไม่ให้เทคฮอร์โมนนะครับเพราะว่าผลเสียที่ตามมามันไม่คุ้มกันนะครับอ่าแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับการเทคฮอร์โมนการเทคฮอร์โมนหรือการข้ามเพศมันไม่ใช่การเอ่อเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อให้เราดูดีขึ้นพอเราไม่ชอบไม่ถูกใจและเริ่มใช้ชีวิตลำบากแล้วไม่เอาก็ถอดมันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้คือการตัดสินใจครั้งนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงไปตลอดทั้งชีวิตไม่ใช่ว่าการเทคฮอร์โมนมันจะทำให้รูปร่างหล่อเหมือนผู้ชายมีกล้ามเนื้อเท่ๆมีหนวดมีเครามันไม่ใช่เสมอไปนะครับถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองไม่ออกกำลังกายไม่กินให้ถึงร่างกายรูปร่างของคุณก็ไม่ได้หล่อไม่ได้เท่ไม่ได้มีกล้ามไม่ได้มีซิกแพคคุณก็อาจจะเป็นแค่ผู้ชายตัวผอมๆบางๆหรือว่าอ้วนลงพุงเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยแล้วแต่การดูแลตัวเองด้วยอันนี้หลายๆคนค่อนข้างจะเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินต่างๆที่ใช้ในการข้ามเพศนะครับ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยสำหรับคนที่กำลังคิดจะข้ามเพศมาเป็นผู้ชายนะครับ ต้องตระหนักถึงเรื่องค่าใช้จ่ายให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนของการข้ามเพศมาเป็นผู้ชายต้องใช้เงินในการข้ามเพศนะครับ หลักๆเลยก็คือจะมีในเรื่องของฮอร์โมนที่เราต้องเทค ทุกๆเดือนเดือนละ สองถึงสาม หน แล้วแต่เกณฑ์ที่แพทย์จะกำหนดให้เรานะครับ อันนี้ก็ต้องเทคไปตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของค่าจิตแพทย์ ในเรื่องของแพทย์ที่ดูแลเรา ในเรื่องของอ่าค่าตรวจเลือดของเราทุกๆสามและหกเดือนนะครับ อันนี้ถ้าแรกๆเลยเราจะตรวจทุกๆสามเดือน แต่ถ้าเราคงที่แล้วเราก็จะตรวจที่หกเดือนนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการผ่าตัดแปลงเพศ เริ่มตั้งแต่ผ่าตัดหน้าอก ผ่าตัดมดลูก มดลูกรังไข่ แล้วก็รวมไปถึงการผ่าตัดแปลงเพศอวัยวะเพศชายด้วยนะครับ อันนี้ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมด แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนด้วยนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่อง ตั้งแต่ยารักษาสิว พอผมร่วงก็ต้องเริ่มมีใช้พวกยามาเพื่อบรรเทาในการผมร่วง ค่าพบแพทย์ต่างๆ ค่าเกี่ยวกับยาบำรุงร่างกาย บางคนก็อาจจะมีมีเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการอำนวยสะดวกในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้น ในการค่าเดินทางไปพบแพทย์ในแต่ละเดือน ค่าเดินทางในการค่าใช้จ่ายในการเทคฮอร์โมนด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้อง วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหลักๆเลยที่คนข้ามเพศจะต้องตระหนักนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของการเป็นผู้ชายข้ามเพศทั้งหมดที่ผมเจอมานะครับ จริงๆมันก็มีอีกหลายๆอย่าง เช่นการทำงาน ในเรื่องของสภาพแวดล้อม สภาพจิตใจที่เราต้องเจอ ผู้คนในเรื่องของสภาพจิตใจที่เราต้องเจอคำถามต่างๆมากมาย ความกดดันในการใช้ชีวิต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิต ไว้ผมจะมาอัปเดตและมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่เข้ามาดู ถ้ากดติดตามกดแชร์ได้ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ